สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอศรีวิไล งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน วันที่ หนึ่ง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลชมพูพร ได้จัดกิจกรรมโครงการพัฒนาผู้เรียน ด้านความสามารถพิเศษสำหรับนักศึกษา การทำเทียนเจลแฟนซี ณ สกร.ตำบลชมพูพร หมู่ที่ สิบสาม บ้านโคกสำราญรุ่งเรือง ตำบลชมพูพร วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอศรีวิไล ดำเนินการจัดกิจกรรม การให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ ไอ ซี ที สำหรับนักศึกษา ณ ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ โรงเรียนอนุบาลศรีวิไล วันที่ สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลนาสิงห์ ได้จัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน โครงการ การป้องกันมีเพศสัมพันธ์ และการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ณ สกร.ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลนาแสง ได้จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โครงการ การป้องกันการมีเพศสัมพันธ์ และการป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร ณ สกร.ตำบลนาแสง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอศรีวิไล ได้จัดกิจกรรมปฐมนิเทศนักศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกหก ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ งานการศึกษาต่อเนื่อง วันที่ สิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลชมพูพร ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมพัฒนาอาชีพระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตร น้ำพริกปลานิล ณ ศาลาประชาคม หมู่ที่ แปด บ้านโคกสำราญ ตำบลชมพูพร อำเภอศรีวิไล ระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลนาสะแบง ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรอาหารเพื่อสุขภาพ ไข่เค็มสมุนไพร ณ สกร.ตำบลนาสะแบง วันที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลชมพูพร ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตรปลาร้าบอง สมุนไพรเพื่อสุขภาพ ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ณ ศาลาประชาคม หมู่ที่ สาม บ้านห้วยลึก ตำบลชมพูพร อำเภอศรีวิไล วันที่ สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลนาสิงห์ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร สิ่งประดิษฐ์จากเศษผ้า ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง ณ บ้านนาทรายสามัคคี หมู่ที่ สี่ ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลนาสะแบง ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร อาหารเพื่อสุขภาพ เต้าหวยฟุตสลัด ณ สกร.ตำบลนาสะแบง อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.อำเภอศรีวิไล ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง อาชีพ หลักสูตรช่างทาสี ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลนาแสง ได้จัดกิจกรรมโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพระยะสั้น ไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตร น้ำปั่นฟุ้งฟริ้ง สร้างรายได้ และหลักสูตรน้ำปั่นเพื่อสุขภาพ ณ บ้านหนังสือชุมชนตำบลนาแสง วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลนาสิงห์ ได้จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร พัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตรการจับผ้าสวยงาม ณ บ้านนาทราย ตำบลนาสิงห์ อำเภอศรีวิไล วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สกร.ตำบลศรีวิไล จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หลักสูตร พัฒนาอาชีพระยะสั้น หลักสูตร การล้างแอร์ ณ ห้องสมุดประชาชน อำเภอศรีวิไล งานภาคีเครือข่าย ระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สคร.อำเภอศรีวิไล ได้เข้าร่วมเป็นเกียรติในการต้อนรับคณะกรรมการประเมินศูนย์การเรียนรู้ตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สรล และร่วมจัดนิทรรศการ ณ สกร.อำเภอพรเจริญ อำเภอโซ่ และอำเภอปากคาด วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางธัญญาสัตพันธ์ เข้าร่วมเป็นเกียรติพิธีเปิดโครงการ ท้องถิ่นไทยรวมใจภักดี รักพื้นที่สีเขียว และร่วมกิจกรรมปลูกต้นไม้ ณ บริเวณ บ้านหนองจัน หมู่ที่ หก ตำบลศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบสี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครู สกรอำเภอศรีวิไล นำข้าวจี่ ร่วมงานภาคีเครือข่าย การประชุมสภากาแฟ จังหวัดบึงกาฬ ครั้งที่ เก้า ณ วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครู สกรตำบลอำเภอศรีวิไล ร่วมงานภาคีเครือข่าย โครงการการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ ณ บ้านโนนไทยประสิทธิ์ หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลชุมภูพร อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สกรอำเภอศรีวิไล พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐ ได้เข้าร่วมกิจกรรม รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดโลก ณ ที่ว่าการอำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ งานประชุมสัมมนาและอื่นๆ วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายสุพัฒน์ ศรีดี ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการ สกรอำเภอศรีวิไล ให้เข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อม การเข้าร่วมชุมนุมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ครั้งที่สอง ณ ห้องประชุมศรีพรเจริญ โรงเรียนพรเจริญวิทยา อำเภอพรเจริญ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวอินทิรา อุณาพรหม ครูกศนตำบลชุมภูพร ได้รับมอบหมายจาก ผอ.สกรอำเภอศรีวิไล ให้เข้าร่วมเพื่อเตรียมความพร้อม ประเมินคัดเลือกหมู่บ้านเข้มแข็ง ตามแนวทาง แผ่นดินธรรม แผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ณ ห้องประชุมชั้นสอง ที่ว่าการอำเภอศรีวิไล อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ วันที่ สามสิบ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะครู สกรอำเภอศรีวิไล ได้เข้าร่วมโครงการพัฒนาศักยภาพ อาสาสมัคร กศน ณ ห้องประชุมหนองปลาทอง วิทยาลัยเทคนิคบึงกาฬ อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ